เฮ้ยลืมเปิดมัวแต่คลิก <laughs> โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม uke-uke นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Game Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map Anime Clicker Simulator กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาไปใน map ที่3นะครับก็คือ Purple Forest เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Purple Forest นะครับผมหรือว่าป่าม่วงนะครับมันคือด่านดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถอัพในส่วนของอัปเกรดในด่านที่2เนี่ยจนเต็มได้นะเพราะว่าใช้เงินเยนค่อนข้างเยอะเลยนะ50ล้าน100ล้านนะครับรวมๆแล้วกว่าจะอัพหมดเนี่ยเดี๋ยวตีให้เลย50ล้าน100ล้านอันนี้คือ150ล้านและอันเนี้ยช่องเนี้ย150ล้านนี่อีก150ล้าน300ล้าน400ล้าน550ล้าน600 700 710ล้านนะครับใช้เงิน710ล้านเยนนะครับตอนนี้มีอยู่แค่30ล้านเยนนะครับ ใช้เยอะมากนะครับแล้วก็การคลิกอย่างนี้นะครับผมสามารถ rebirth นะครับเราก็ได้เป็นเงินเยนมาได้นิดหน่อยด้วยนะครับเราก็ต้องไปตีบอสนะอันนี้เพิ่งแบบว่าเพิ่งสังเกตแล้วว่ามาบอกทุกคนแล้วกันว่าการขายคลิกเนี่ยได้เงินเยนเหมือนกันครับผมนี่ แต่ว่าต้องมา rebirth นะครับผมซึ่ง rebirth ของผมตอนนี้ครับคลิกนึงเนี่ย110,000นะครับผมแล้วก็เอามาคูณกับ พวกอนิเมะฮีโร่ที่เราใช้นะครับก็คือมีนี่ครับคูณ94นะครับผมแล้วก็คูณ90คูณ88คูณ75นะครับผม แล้วเงินเยนก็จะคูณแบบเนี่ยคูณตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็คลิกนึงเนี่ยเลยกลายเป็นนี่ครับ110,000นิดๆแล้วคลิกนึงตอนนี้ผมเลยได้77ล้านนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวไปปั๊มเงินนะครับแล้วก็มาอัปเกรดวนอยู่อย่างนี้นะครับเราก็มาเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ Slayer Star ครับก็จะได้เป็น ตัวอนิเมะนะครับผมในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับผม แล้วส่วนใน เรื่องของบอสในด่านนี้นะครับก็คืออาคาสะนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมค่าทีนึงปุ๊บได้เงินมาประมาณนึงเลยนะครับผมเงินเยนเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้มีอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะผมสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยช่องที่แล้วในด่านที่แล้วเนี่ยมันเต็มแล้วเลยมาอัพตัวนี้ได้นะครับใช้500ล้านนะครับก็ ให้ใครเล่นนะ <laughs> เยอะมากนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะ rebirth อีกหนึ่งรอบละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะปั๊มเงินเนี่ยมาสุ่มตัวละครกันเลยนะครับผมได้เวลาสละลูฟี่ทองซาโบแล้วก็ คอกโคไดเรืองแสง2ตัวนะครับผม17แล้ว18แล้วก็19 20มาโอเคครับผมเปิดเลยตัวแรกจะเป็นตัวอะไรเริ่ม อ๋อถึง คานาโอะนะครับผมเป็นคาโจนะครับ เป็น 34% ตัวนี้นะครับดูกันว่าคานาโอะ2ดาวนะครับผมจะตีแรงแค่ไหนนะ คานาโอะ2ดาวตี3คูณ300ไอ้พวกนี้นี่ขี้ไก่ไปเลยนะครับผมฉะนั้นไปเลยครับลูฟี่ครับผม unequip แล้วก็ใส่นี่ไปครับคานาโอะนะครับผมเสาหลักแมลงนะครับผมนี่ มาดูกันนะมาดูกันว่า1คลิกได้เท่าไหร่ครับ1คลิกนี่ครับ1คลิกประมาณ 0.2 billion นะครับผมก็คือ263ล้านนะครับจาก100กว่าล้านนะครับเป็น200กว่าล้านใน การเปลี่ยนตัวแค่ตัวเดียวมาอันนี้คือตัวกากสุดเลยนะอุ้ยได้เสาหลักงูมานะครับผม เสาหลักงูมันชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวขอ search ชื่อแป๊บนึงนะเพื่อความไม่พลาดในการเรียกชื่อตัวละครเดี๋ยวขอ search แป๊บนึง เสาหลักมาครับผมได้ชื่อมาแล้วครับเสาหลักงูก็คืออิกุโระโอบาไนนะครับผม อันนี้มันเป็นอิกาโร่นะครับจริงๆชื่ออิกุโระนะครับโอบาไนนะครับผมส่วนอันนี้คือโคโจชิโนบุนะครับ อ้าวทำไมมันเป็นกาโจวะต้องเป็นโคโจใช่ไหมไม่ใช่คานาโอะนะคือชิโนบุนะครับผมพูดผิดไปในตอนแรกนะชื่อชิโนบุผมจำผิดอะชิโนบุคานาโอะคานาเอะอะไรเนี่ยกูแบบงงชื่อชิบหายนะครับ <laughs> ไอ้สามคนนี้นะครับผมเราก็แต่งตัวแล้วก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมโอเคมาเปิดตัวที่3กันนะครับผมมา ได้ชิโนบุเอ้ยได้คานาโอะมานะครับผมเอ้ยชิโนบุถูกแล้วได้ชิโนบุมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเคมาเรามาเปลี่ยนกันก่อนเลยนี่ชิโนบุ1ดาวก็310คลิกแล้วนะครับส่วนโอบาไน275ก็ไปเลยครับนี่ครับเสียดายนะครับ Legendary ผมจะเก็บซาโบไว้นะครับไม่ย่อยทิ้งนะตัวอื่นผมย่อยทิ้งหมดนะครับผมถ้ามันไม่จำเป็นนะแต่ว่าซาโบเนี่ยได้ยากมากนะครับ ตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับผมในตู้ผมจะเก็บเอาไว้นะครับซาโบนะตัวอื่นก็ช่างมันนะครับ เด็กๆไปให้หมดนะฮะ ย่อยทิ้งไม่ก็เอาไปแบบผสมให้หมดนะครับ มาต่อเลย มาอีกแล้วครับผมชิโนบุ1ดาวนะครับผม มาก็ใส่ซะกดผิดอีกแล้วเปอร์เซ็นต์ตัวนี้คือ15 5แล้วก็1นะครับมันก็เหมือนตู้อื่นนะทำไมไม่มาเลยวะ มาแค่2ตัวนี้จริงๆอ่ะ วันนี้ดวงไม่ดีซะแล้วสิดูทรง เฮ้ยตัวอื่นเนี่ยไม่มาอีก เฮ้ยมาแล้วนะครับผม นี่ครับผมเสาหลักเสียนะเทนเงนอูซุยนะครับผมก็คือตัว แรของตู้นี้นะครับผมตัว 15% นะครับผม มาครับผม345ก็แรงกว่าโอบาไน4ดาวนะครับแล้วก็แรงกว่าชิโนบุ2ดาวนะครับผมฉะนั้นเอาชิโนบุ2ดาวออกนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อุซุยนะครับผมแล้วก็นี้ ผม โอเค อ่ะ อันนี้เซตเป็นแบบนี้นะผม จริงๆผมอยากได้ตัวที่มันหลากหลายมากกว่าตัวเป็นสีสีซ้ำๆกันนะ เพราะว่ามันจะดูเท่กว่าตัวซ้ำกันมันไม่เท่นะครับผม ตอนนี้มีซ้ำกันอยู่แค่ชิโนบุนะครับผม นอกนั้นไม่ซ้ำเนาะ มา เฮ้ยลืมเปิดมัวแต่คลิก <laughs> ตัวหนึ่งดาวมาเสาหลักหมอกนะครับผมโทคิโท มุอิจิโร่นะครับผมโทคิโทมุอิจิโร่มาครับผมโอ้โห มาแบบงงๆหนึ่งดาวเอาลืมใส่ไม่เป็นไร มาครับผมโทคิโทมุอิจิโร่ 1% ออกนะครับผมคูณ 425 rank mystical นะครับผมอันนี้แค่ Legendary อันนี้ Mystical กันเลยนะครับ Legendary เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเรารู้แล้วมันคืออะไรคือเรนโงคุนั่นเองนะครับ มาเราขาดแค่เรนโงคุอันนี้เราได้เวลาเอาชิโนบุ2ดาวออกนะครับผม ใส่ไปเลยครับมุอิจิโร่ครับผมตอนนี้1คลิกเท่าไหร่วะเรา reset เลย เรา reset ไปเลย1คลิกปั๊บ700 ล้านนะครับผม735 ล้าน my god เฮ้ยคนนี้เขาได้นี่ว่ะ เขามีแบบว่าเขาเป็นแก๊งไอ้นี่ใช่ไหมแก๊ง วันพีซอยู่นะครับ เมื่อกี้เราได้อุซุยมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นอุซุย2ดาวนะครับ370 ล้าน โคตรแรง โอ้อุซุย5ตัวเต็มเลยนะ อย่างน้อยคือถ้าแตกเนี่ยผมยังเหลือนะครับผมยังเหลืออุซุยใช้งานแน่ๆหนึ่งตัว โอ้มาแล้วเรนโงคุครับผมว้าว เรนโงคุ1ดาวครับผม390เนี่ยครับผมอุซุยปิ๋วไปนี่ครับเรนโงคุครับผม มาดูกันว่าตอนนี้ครับ1คลิก900 ล้านนะครับผมโหดจัด โหดจัดจัด มาเราไปตีบวกชิโนบุอะไรเล่นกันเลยดีกว่านะครับไป มาดูกันว่า จะเป็นยังไงครับผม เฮ้ยอันนี้เราน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวลองซื้อดิได้ไหม หมู1,900มันไม่ฟรีนี่ อันนี้ฟรีรับได้เฮ้ยอันนี้รับได้ทุกคน Dragon event exclusive ครับได้ dragon มาตัวหนึ่งได้แค่ตัวเดียว dragon เก่งไหมนี่ ไม่เก่ง <laughs> ได้ legendary มาตัวหนึ่งครับผม70คลิกครับ dragon นะครับ เอามาเก็บไว้เฉยๆนะ ได้ dragon มาฟรีครับโอเคเยี่ยมเลยเป็นตัวนี้คลิกแป๊บหนึ่งนะทุกคนมา ได้เวลาเสียสละ เรนโงคุคุงแล้วนะครับผม ถ้ามันติดมันจะเก่งมากแต่ถ้าไม่ติดซวยครับผม ถ้าไม่ติดคือซวยครับผมมาครับผม 40% เรนโงคุ ยา fuck <laughs> แตกหนึ่งครับผม ไม่เป็นไรเรโอคูได้สูญสลายไปแล้วนะครับ ก็ตามในเรื่องครับเรโอคูตาย <laughs> โอเคเรา เอาไอ้คลิปออกแล้วนะ เรามาเซตใหม่เลยว่าตัวไหนเก่ง คราวนี้แบบในทีมที่เก่งๆเนี่ย ก็คือเท่านี้เลยเท่านี้คือเก่งสุดแล้ว ถ้าเราเสียสละตัวอื่นเนี่ย แม่งมาคุมแล้วนะ มันคือความไม่คุมแล้ว ได้โอบาไนทองมาก็โอเคแล้วครับ <laughs> จริงๆเอาชิโนบุออกตัวหนึ่งแล้วใส่นี้มาก็เพิ่มความเท่ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทีมผมตอนนี้เหลือเป็นเท่านี้ครับผม โอบาไนทองนะครับ แล้วก็ชิโนบุ shiny 2ตัว แล้วก็อุซุย shiny ตัวหนึ่งนะครับผมมา แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นหลังไมค์เดี๋ยวลองปั๊มเล่นโงคุมาอัปเกรดหลังไมค์แล้วกันนะ ถ้าได้ก็อาจจะเห็นในคลิปหน้าครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เห็นนะครับผม โอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กดเอ้ย เราจะพาอัปเกรดไปด่านชิโนบุวิลเลจไหมใช้1ทีนะครับผม ก่อนปิดคลิปเราอัปเกรดไปด่านนั้นกันเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอกลับไปอัปเกรดก่อนมีอยู่100 ล้าน ขอกลับมาอัปเกรดก่อนนะครับผม มีอยู่100 ล้านตรงนี้ อัปเกรดไปเลยครับผม เป็น นี้เต็มแล้ว เอาอัปเกรดเป็น critical chance นี่ละกันนะครับผม อ่ะ เหลือ 94 ล้านใช่ไหม เดี๋ยวปั๊มให้แป๊บนึง ใจเย็นๆนะครับผม ใจเย็น ปรับได้มา 95 ล้าน อ่ะ ปั๊มแป๊บนึงครับ ปั๊มแป๊บนึง <laughs> มัวแต่อัปเกรดตัวนะครับ กินเวลาคลิปไปเยอะมาก คนตัดบอก อะไรวะพี่ นานชิบหายเลย มีล็อกดีมีซากุระ1ทีมาแล้วครับผม ปลดล็อกด่านครับ เรียบร้อยมาด่านชิโนบินะครับผมใช้เงินในการเปิดตัวหนึ่ง50 billion บ้าบอคอแตกโคตรจะเพลงนะครับนายเทลสตาร์นะครับผม 50 ล้านนะครับผมมี Spirit Society อ๋อ อันนี้คือน่าจะไปด่านไอ้นี่ครับผม ด่านบรีชเทพมรณะนะครับผม อันนี้เป็นแบบประกอบฉากนะครับผมเป็นด่านนะครับผมเรามาให้ดูกันนะครับ1 QA ในการอัพในการข้ามด่าน อันนี้เราอัพไม่ถึงแน่นอนครับ ด่านที่แล้วยังไม่ได้อัพเลยสักอัน บอสของด่านนี้ก็คือนี่ครับผม มันชื่อว่าอะไรนะ <laughs> มันชื่อว่าอะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะ โอโรจิมารุ ฆ่าโอโรจิมารุตัวหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ เงินเยน5 billion คุ้มแล้ว ผมชิลแล้วผมไปอัพกันดีกว่าครับผม <laughs> โอเค ผมมาอัปเกรดด่านให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววาร์ปกลับแป๊บหนึ่ง วาร์ปกลับตรงไหนวะ ตรงนี้ เนี่ยต้องมาวงแหวนไฟนี่ครับผมมาเป็นด็อกเตอร์สเตนกันเลยทีเดียว มาครับผมกลับบ้านเรารักรออยู่ครับผม มาด่านนี้ครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับด่านดาบพิฆาตอสูรนะครับเราได้ผลประกอบการคือเหมายกตู้มานะครับผมแล้วก็ทีมที่ใช้อยู่ตอนนี้คือมีอุซุยนะครับเสาหลักเสียงเป็น shiny ตัวหนึ่งนะครับผมเป็น shiny 2ดาวนะครับผมแล้วก็มีชิโนบุนะครับเสาหลักแมลง2ตัวเป็น shiny 3ดาว ทำไมมันคะแนนคูณมันไม่เท่ากันวะมันก็ shiny เหมือนกันเนี่ย581กับ534นะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็มานี่ครับผม เป็น เสาหลักงูครับผมตัวที่กากที่สุดในตู้แต่ละอัพจนทองนะครับผมก็เลยโหดมากและเป็น3ดาวด้วยนะครับผม ก็เป็น โอบาไนทองนะครับผมโอบาไนทอง3ดาวคูณ632เลยนะโหดมากๆนะครับแล้วเราก็ยังได้ ตู้ตัวที่หายากที่สุดในตู้นะครับผมมูอิจิโร่1ดาวนะครับผมแต่คูณ425เองนะน้อยมากนะครับผมแล้วยังมีเรนโงคุอีกที่เราได้นะครับก็คือเหมาหมดตู้นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเรนโงคุพังไปแล้ว <laughs> นะตายสมในเรื่องเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย